ประเทศไทยปีหน้า
ค่ะ
ต้องมีนายกชื่อประยุทธ์ไม่อย่างนั้นจะวุ่นวายแน่นอน
ค่ะ
วันนี้ อยากจะบอกกับพวกเราว่าหัวใจร่างกายนายกอยู่กับประชาชนทุกคนนั่นแหละ นะ ตลอดเวลาที่ผ่านมานายกทุ่มเทหลายๆอย่างหลายคนอาจจะทราบหลายคนจะไม่ทราบแต่เพื่อใครล่ะครับ ทำเพื่อใครทำเพื่อพวกเราทุกคน ทำเพื่อคนทั้งประเทศ
ประเทศไทยปีหน้า
ค่ะ
ต้องมีนายกชื่อประยุทธ์ไม่อย่างนั้นจะวุ่นวายแน่นอน
เพราะว่าเราถอดรหัสออกมาทุกท่านแล้วนะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นคุณอนุทิน อุ๊งอิ๊งหรือใครต่อใครนี่นะเขาไม่ติดดาวท่านนายกพอ21 มีนาแล้วรหัสชีวิตติดดาว3ดาวขั้วบวกเพราะฉะนั้นใครก็จะมาแข่งไม่ได้ถึงเวลามันจะพลิกผันไปเอง
ตั้งแต่ผมเข้ามาทำงานที่นี่นะ ก่อนหน้านี้จนถึงวันนี้เนี่ยผมไม่เคยลืมคำสัญญาที่ผมสัญญากับตัวผมเองว่าผมจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุด เพื่อจะเปลี่ยนแปลงประเทศไทยของเราไปภายในวันข้างหน้าให้เร็วที่สุดเพื่อใครครับ เพื่อประชาชนแล้วเพื่อใครอีก อนาคตของประเทศไทยแล้วใครอีกลูกหลานของท่าน
สถานการณ์บ้านเมืองจะยังราบรื่นไหม ก็ไม่ราบรื่นเท่าไหร่แต่ถ้าท่านนายกประยุทธ์มาเป็นนี้ก็จะราบรื่นยังไงท่านก็ได้เป็นอยู่แล้วเพราะว่า21 มีนาไปแล้วนะคะรหัสจึงจะติดดาวมกราคมกุมภานี่ไม่ติดดาวจะถูกโจมตีเยอะแยะเลยนะคะ
พรรคใหม่ที่ชื่อรวมไทยสร้างชาติที่เขาว่ากันว่าจะมาหนุนพลเอกประยุทธ์เหมือนกันเนี่ย อันนี้ติดดาวไหม
พรรครวมไทยสร้างชาติใช่ไหมคะ เพราะว่าพี่วิมองดูแล้วนะ พลเอกประยุทธ์ไปอยู่ที่โน่นหนึ่งมีความมั่นคงแล้วก็มีความสุขถึงแม้จะเหนื่อยมากหน่อยก็ว่าจะวุ่นวายหน่อยแต่ว่าเขาก็ได้ เขาจะสมหวังแล้วก็มั่นคง
ลุงตู่เนี่ยพอได้เป็นนายก4 ปี3 ปีก่อนปี62 เลือกความสงบจบที่ลุงตู่
ค่ะ ค่ะ
ถ้าปีหน้าลุงตู่ได้เป็นนายกอีกบ้านเมืองจะสงบไหมจะมีม็อบจะมีออกมาประท้วงไหม
สงบเหมือนกันสงบกว่าเก่าสงบกว่าเก่า
สงบกว่าเก่าอีก
สงบกว่าที่วุ่นวายเหมือนที่ผ่านมาก็คือสงบขึ้นน่ะ
ที่ผ่านมามันมีทะลุถุงทะลุแก๊สทะลุอะไรมาเผาบ้านเผาเมืองมีมาชุมนุมตามท้องถนน
ลงตัว ค่ะ ค่ะ
ทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่ไม่มี
ไม่มี
เพราะมันจบที่การเลือกตั้ง
แล้วบ้านเมืองมันก็หากินเจริญแล้วนี่ต่างชาติมันจะทะลักทลายเข้ามาแบบถล่มทลายเงินมันก็จะมากับต่างชาติใช่ไหมฮะเขาบอกการหาเงินหาทรัพย์จะมาจากต่างชาติมันก็จะเป็นยุคที่คนหากินเจริญรุ่งเรืองมันก็ไม่ค่อยฝืดเคืองมันจะมีโควิดเข้าขึ้นมามันก็เป็นเรื่องปกติก็รักษาง่าย
ถ้าอย่างนี้นะเดี๋ยวนะ21 มีนานี่ท่านนายกติดดาวติดดาว ติดดาวสามดาว
ติดดาว 3 ดาวขั้วบวกใครก็แข่งไม่ได้ในนี้ไม่มีติดดาวเลย
แล้วดวงของท่านนายกพลเอกประยุทธ์จะเลิกติดดาวเมื่อไหร่ฮะอาจารย์
ปีหนึ่งเขาจะติดทุกปีนะแต่พอมกราคมกุมภานี้ดาวหลุดพอดาวหลุดแล้วนะจะมีแต่เรื่องยุ่งเหยิงมีแต่คนมาโจมตีมาต่อต้านโจมตีนะแต่พอ21 มีนาไปแล้วนะพลิกผันเลย
มีนา ติดดาว
ติดดาวเลย
2 ปีได้ไหมเพราะว่าแกเป็นนายกได้อีกแค่ 2 ปี
ไม่เขาจะต้องติดดาวมีนานี่นะเขาก็ได้เป็นนายกอีกนะฮะ แล้วต่อไปติดดาวหรือเปล่าเราไม่ได้เขียนแต่เป็นยุคของคุณอนุทินละ
อ๋อ อ๋อ
อนุทินถึง3ยุคเลยนะ12 ปีเลยนะใครจะคิดจะมาแข่งเลยยาก
เอาคุณผู้ชมลองคิดดูนะครับถ้าตามตัวเลขนี้ก็แสดงว่าคุณอนุทิน พรรคภูมิใจไทยจะต้องหนุนท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ก่อนแล้วหลังจากนั้นถึงจะเป็นยุคของคุณอนุทินอาจจะ3
ค่ะ
สมัย12 ปีด้วยซ้ำ
ใช่คนอื่นไม่ต้องหวังแล้วนะ